สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่นะคะ วันนี้มาเป็นจิตอาสานะคะ เข้ามาทำบุญที่วัด เตรียมงานนะคะ เตรียมงานที่วัด ก็จะมีงานภายในวันที่ 9 10 11 นะคะ ก็เลยมาเตรียมงานเก็บกวาดบริเวณ ตกแต่งภายในแล้วก็เตรียมงานกันนะคะ ทุกคนมาหมด ใครก็มานะคะ เขาก็มาเป็นจิตอาสาทุกคนช่วยกันช่วยงานกันนะคะ ตรงนี้เข้ามาในวัดก็สาธุอย่างเดียวนะคะ ทุกท่านค่ะ ตรงนี้คือพระเจ้าทันใจก็สาธุเอานะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นี่ก็คือพระธาตุ พระธาตุก็สาธุเอานะคะ นี่ไงพญานาค ที่ไหนบ้างที่ไม่มีพญานาคเนาะ ตรงนี้ก็กุฏินะคะ ก็เข้ามาในวัดก็ขอให้ทุกท่านสาธุเอาก็แล้วกันเนาะ สาธุ สาธุ ขอให้บุญบารมีจงปกปักรักษาคุ้มครองให้ FC ของลุงพลป้าแตนจงมีแต่ความสุขนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ก็สาธุ สาธุนะคะ สวัสดีค่ะ